สมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม นำโดยพลตรีหญิงทักษดาสังขจันทร์นายกสมาคม ได้มอบหมายนโยบายโครงการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยส่งเสริมการเรียนรู้ของกำลังพลและครอบครัว ปลูกฝังให้มีทัศนคติในการรักการเรียนรู้ ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ผ่านเทคโนโลยีการเรียนรู้สมัยใหม่ และฝึกฝนทักษะต่างๆ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยมอบหมายให้คุณธนัสสรยุทธวงศ์อุปนายกสมาคมประธานโครงการ คุณสุชารีจิรมกรรองประธานโครงการ พร้อมด้วยคณะกรรมการโครงการ สานต่อเจตนารมณ์โดยมี 11 หน่วยขึ้นตรง ร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ภายใต้หลัก4อดังนี้ 1. สำนักนโยบายและแผนกลาโหม 2. กรมเสมียนตรา 3. สำนักงบประมาณกลาโหม 4. กรมการเงินกลาโหม 5. กรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม 6. กรมเทคโนโลยีสารสนเทศและอวกาศกลาโหม 7. สำนักงานสนับสนุนสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม 8. กรมการพลังงานทหาร ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร และศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือ กรมการพลังงานทหาร ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร 9. ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร 10. โรงงานวัตถุระเบิดทหาร กรมการอุตสาหกรรมทหาร ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร 11. กองพันระวังป้องกัน สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม กิจกรรมในห้วงครึ่งปีหลังมุ่งเน้นการเรียนรู้ดูแลสุขภาพที่ดีให้กับกำลังพลและครอบครัวด้วยการเรียนรู้หลัก4อ อที่ 1 ออกกำลังกาย การเรียนรู้และมีวินัยในการออกกำลังกายสม่ำเสมอจะช่วยสร้างสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีและแข็งแรง กิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายดังนี้ กิจกรรมการเต้นออกกำลังกายเข้าจังหวะประกอบเพลง APT โดยกำลังพล 11 หน่วยขึ้นตรง ในพิธีปิดการแข่งขันและงานเลี้ยงกีฬาภายในสป.ครั้งที่ 35 กิจกรรมการบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อเวชศาสตร์วิถีชีวิตสู่การลดน้ำหนักที่ยั่งยืน กิจกรรมการออกกำลังกายลดพุงลดโรค กิจกรรมแอโรบิกพิชิตพุงและโยคะเพื่อสุขภาพ กิจกรรมการแข่งขันกีฬาเปตองใน Sport and Happy Hour Day กิจกรรมทหาร 4F Fit Firm Food and Fun กิจกรรมเต้นลดพุงลดอายุลดโรค กิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ และกิจกรรมการแข่งขันการทดสอบร่างกาย อที่ 2 อาหาร อาหารคลีนเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญเราควรเรียนรู้ที่จะเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสม ถูกหลักโภชนาการและเกิดประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีและประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วย ผลการดำเนินงานมีดังนี้ อบรมหลักสูตรการสอนทำอาหารเวียดนาม โดยส่งเสริมทักษะการประกอบอาหารเพื่อสุขภาพ และถูกหลักโภชนาการ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จัดอบรมสอนทำวุ้นพวงมาลัยในกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ การทำชาเขียวมัทฉะดูแลสุขภาพ ส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ เพื่อแจกจ่ายให้กับกำลังพลนำไปประกอบอาหารลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว อที่ 3 อารมณ์ การเป็นคนที่มีอารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใส มองโลกในแง่ดี ฝึกจิตสมาธิตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาท จะทำให้เรามีจิตใจอารมณ์ที่สงบ ไม่เกิดความเครียด เราก็จะมีสุขภาพจิตที่ดีและมีความสุข กิจกรรมส่งเสริมอารมณ์ดีมีดังนี้ โครงการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้จัดกิจกรรมอารมณ์ดีไปกับกรุงศรีอโรคยา โดยการนำคณะกรรมการสมาคมและกำลังพลเข้าเยี่ยมชมโรงคั่วกาแฟ และศูนย์กระจายสินค้า ณ ศูนย์ธุรกิจไลฟ์สไตล์โอเอซิส ซึ่งเป็นธุรกิจของคาเฟ่อเมซอน เรียนรู้กระบวนการผลิตกาแฟแบบครบวงจร และทัศนศึกษาโบราณสถานวัดนางปลื้ม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่อยู่ในประวัติศาสตร์สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กิจกรรมครั้งนี้ถือเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ที่ดีได้เรียนรู้รูปแบบการทำธุรกิจ อิ่มบุญสุขใจกับโครงการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ กิจกรรมสร้างคนสร้างงานสร้างสุขด้วยธรรมะ กิจกรรมสรงน้ำพระในวันสงกรานต์ปีใหม่ไทย กิจกรรมสวดมนต์ผ่อนจิตสมาธิผ่อนใจ กิจกรรมสันทนาการคลายเครียดดูหนังฟังเพลงกับ Movie Time และบิงโกซ่าท้าประลอง กิจกรรมปลูกต้นไม้สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และยังเป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์ภายในหน่วยอีกด้วย กิจกรรมพัฒนาจิตใจและสร้างความสุขในการทำงานด้วยการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมเพื่อเป็นหลักในการนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตที่ดี กิจกรรมประดิษฐ์ตะกร้าสานด้วยเส้นพลาสติก ส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และสามารถสร้างรายได้ให้กับกำลังพล โครงการช้างเผือกโตในป่า เป็นโครงการเสริมสร้างความรู้อารมณ์และทัศนคติเชิงบวกให้บุตรหลานกำลังพล เพื่อสร้างรากฐานอนาคตที่มั่นคงต่อไป จัดอบรมวิชาชีพต่างๆ เช่นการทำขนมช่อม่วงชาววัง การทำของที่ระลึกจากเรซิน สเปรย์สมุนไพรกันยุง นอกจากสร้างความสุขแล้วยังสามารถต่อยอดเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวอีกด้วย อที่ 4 อโรคยา ความไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ เราสามารถเรียนรู้ที่จะป้องกันไม่ให้ร่างกายเกิดโรคภัยไข้เจ็บ ด้วยการดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ กิจกรรมส่งเสริมอโรคยา ดังนี้ กิจกรรมอโรคยาปราศจากโรคา ฉีดวัคซีนป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่ให้กับกำลังพลในหน่วย จัดอบรมช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน CPR และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ AED สร้างความรู้ขั้นพื้นฐานในการช่วยฟื้นคืนชีพได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย เปลี่ยนชีวิตให้สมบูรณ์แบบด้วยหลัก 4 อ ออกกำลังกาย อาหาร อารมณ์ และอโรคยา เพื่อสร้างความสมดุลของชีวิตในทุกมิติ และคุณจะเป็นคนที่มีความสุขในโลกคนหนึ่ง ด้วยความปรารถนาดีจากโครงการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ขอบคุณค่ะ